ลลิตาสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะขอ ไลฟ์ อีกรอบนี้นะครับเป็นการขอบคุณนะครับเพราะยังไม่หมดนะครับที่ผมจะต้อง ขอบคุณ ยังขาดตกหล่นนะครับ ยังไม่หมดนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับก็ วันฌาปนกิจวันสวดอภิธรรมแม่ผมนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ตั้งแต่คืนแรกๆนะฮะลุงถั่วแระป้าตุ่นนะครับ นายกโอบะเสียงเหน่อพร้อมด้วยพี่น้อง สมาคมตลกนะครับ สมาคมตลกนะฮะ พี่น้องในสมาคมตลก นายกโอบะนะครับพี่เล็ก ขอบคุณ ที่มาเป็นเจ้าภาพให้ผมนะฮะป๋าโน้ต เดี๋ยวก่อนนะผมขอตั้งแป๊บหนึ่งป๋าโน้ตเชิญยิ้มลุงเป็ดเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับลักกี้ยูทคา นะฮะ ลักกี้ยูทคา พี่มี่นะครับ ขอบคุณ พี่โหน่งนะครับพี่โหน่งชาชานะฮะ น้องแจ๊ดนะครับที่เป็น เจ้าภาพในคืนวันที่18นะครับ วันที่คืนวันที่19ขอบคุณนะครับอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับพร้อมด้วย พี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่สมจิตจงจอหอนะฮะ พี่ เนรมิตสัปเหร่อไฮโซคุณอาหมอสุรพลกายทองสุขนะครับ ที่เดินทางมาจาก ราชบุรีนะครับ ขอบคุณท่านดร.มนัส โนนุชนะครับประธานมูลนิธิมิราเคิลออฟไลท์ ขอบคุณ นายกโกท่าทรายนะครับนายกสำเนารัศมิทัศน์น้ำหม่ำจกมก บริษัทโจ๊กเกอร์แฟมิลี่นะครับตัวคุณตั๊กบริบูรณ์พี่ตรงพี่ต้อยพี่ท็อปสราวุธ นะครับ คือวันที่21นะครับขอบคุณลุงเป็ดเชิญยิ้มอาจารย์เด๋อดอนสะเดาพี่เป๊กสัญชัย นะฮะ คืนที่22ขอบคุณบริษัทท็อปไลน์มิวสิกนะฮะทวีชัย ชูบาเทอร์สจ.เอกนะครับ แล้วขอบคุณ พี่วิทย์นะครับพี่วิทย์สิงห์บุรีเจ๊จิ๋มนะฮะ นะครับแล้วก็ขอบคุณ บังมัดคลองตันด้วยนะครับบังมัดคลองตันนะครับ บังมัดนะฮะ ท่านเป็นอิสลามแต่ท่านก็มาร่วมงานผมด้วยให้เกียรติผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ พี่น้องในวงโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ทุกคนนะครับ นะฮะ แล้วก็ขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับครูบาอริยชาตินะครับ นะฮะที่ส่งบุหรี่มาให้แม่ผมด้วยนะครับสาธุนะครับ ขอบคุณ พี่น้องในวงการตลกทุกท่าน พี่น้องในวงการตลกทุกท่านนักการเมืองผู้ใหญ่ทุกท่าน ขอบคุณ ประชาชนทุกคนเลยนะครับ ใครกันอาจารย์สินแสเป็นหนึ่งด้วยนะครับพี่ซินนะครับ แล้วก็ โห อีกเยอะเลยอ่ะ ขอบคุณ ใครกัน เยอะมากเลยนะฮะคุณพี่บัวผันทั้งโสพี่ก๊อฟเบญจพลพี่เสนาลิง นะครับ น้องจ๊ะคุณแจ็คนะฮะ น้องๆคอมเมดี้นะครับ น้องเหมียวนะครับหลาน พี่สจเปียกด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ยุนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ นะฮะ ขาดตกใครไว้เนี่ยพี่ชาตรีฉัดแหลมนะครับ กำนันแฟรงค์นะฮะ แล้วก็ท่านนายกเฉลิมศักดิ์จันจีนนะครับ แล้วก็พี่เคท็อปไลน์ นะครับ ขอบคุณน้องเอมหาหิงด้วยนะครับ นะฮะ ขอบคุณสจชัยยาเอี่ยมสะอาดนะครับ ขอบคุณ บ๊อบบี้3.50 บาทด้วยนะครับที่แต่งเพลงให้กับคุณแม่ผมด้วยนะครับ นะฮะ ขอบคุณ วัดประชุมราชเจ้าวัดวัดประชุมราชนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับงานศพแม่ผมนะครับขอบคุณเจ๊กิฟด้วยนะครับ เจ๊กิฟโคคูณนะฮะ นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณจากใจจริงๆนะครับขาดตกบกพร่องต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครอบครัวสิงห์บุรีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ อีกหลายๆที่เลยนะครับที่ส่งกำลังแรงใจมาขอบคุณมากครับ